อุ๊ยหวานมาก หนุ่มรุ่นน้องอวยพรวันเกิดให้แอฟทักษอรทำแฟนๆจิ้นเลยกำลังร่วมงานกันในละครดราม่าชื่อเรื่องสั้นแต่แซ่บของผู้จัดแอนทองอย่างแค้นอยู่ในตอนนี้สำหรับพระเอกสุดหล่อนาย ณภัทรกับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอรล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของแอฟหนุ่มนายเลยขออวยพรวันเกิดให้ด้วยคลิปที่หลายคนเห็นแล้วเขินแทนกันไปเลยเพราะน้ำเสียงของแอฟที่ถามว่าไหนอาของขวัญและยังบอกอีกว่าช่วยโฆษณาชวนเชื่อหน่อยโปรขายพี่หน่อยพร้อมกับก้มไปกระซิบที่ข้างหูของนายและในคลิปมีการเซ็นเซอร์เสียงการพูดออกไปยิ่งทำให้แฟนๆสงสัยเข้าไปอีกว่าแม่แอฟนั้นพูดกับนายว่าอะไรซึ่งนายนอกจากจะลงคลิปแล้วยังได้ติดแคปชั่นไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดครับ แอท แอฟ อันเดอร์สกอร์ ทักษอรโปรอะไรใครตอบได้บ้างฮะ